เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่สิบเอ็ด หงโต้วโอบบุตรสาวตัวน้อยไว้แน่น ไม่ว่าว่านหวีจะรู้ตัวหรือไม่ แต่เรื่องวัวชราหมายกินหญ้าอ่อนนั้น ผู้เป็นมารดายากจะเอ่ย ที่จริงเว่ยซื่อหลางปีนี้เพิ่งจะยี่สิบห้า ก็ไม่นับว่าอาวุโส แต่เมื่อมาเทียบกับลูกน้อยที่เพิ่งจะห้าปี เจ้าคนตัณหากลับก็ชราไปมากโข เจ้าร้องไห้ทำไม ย้ายบ้านแค่นี้ เสี่ยวเหมยก็จะไปด้วย ลูกยังเล็กนัก หงโต้แน่ใจว่านางคงไม่รู้ความ หรือลูกอาลัยผู้อื่น เป็นธรรมดาที่เด็กตัวเล็กๆจะเสียดายในบางสิ่ง ทว่าเจ้าปลาน้อยก็ไม่มีเพื่อนที่ไหน ตั้งแต่เล็กมาก็เห็นใกล้ชิดแต่กับเฟิงหวา ของเล่นก็ไม่ชอบ ของรักก็ไม่มี แล้วร้องไห้หาอะไร ข้ากลัว สกุลหม่าเป็นเศรษฐีใหญ่ประจำเมือง หากคิดจะหนีออกจากแคว้นโดยปลอดภัยนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อย นางอยากจะอ้าปากบอกมารดายิ่ง ว่าแท้ที่จริงแล้ว แคว้นฉีสี่สิบเมืองนี้ มีรากฐานมาจากโจรสลัด มิใช่ชาวประมงหาปลา มิใช่ชาวประชาค้าขาย หากแต่ทั้งชายและหญิงห้าสิบชั่วรุ่นขึ้นไป ล้วนแล้วแต่เคยเป็นโจรกันมาทั้งนั้น เรือสินค้าชาววอ เรือเดินทางไปหานกัว พ่อค้าคนขาว ไหนจะเปอร์เซีย ล้วนแต่ไม่มีใครรอดพ้นจากการปล้น เช่นนี้แคว้นฉีที่มิใช่เมืองท่าค้าขาย มิใช่แคว้นสมุนไพร มิใช่แดนอัญมณี จึงร่ำรวยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสามแคว้น ตอนนี้เว่ยซื่อหลางรู้แล้วว่านางเป็นใคร หากพลาดพลั้งถูกจับได้ ด้วยอารมณ์ของผู้ที่นางเคยร่วมเตียงมาแล้ว เกรงว่าชีวิตของคนสกุลหม่าจะถึงคราวหายนะ ว่านหงโต้ได้ฟังเช่นนั้นก็ส่ายศีรษะ ประสานตากับลูกน้อยอย่างให้ความมั่นใจ เจ้าไม่ต้องกังวลลูกแม่ อาเหนียงเชื่อมั่นในเราทุกคน แผนการที่วางไว้อย่างรอบคอบและแนบเนียนที่สุดจะพลาดได้อย่างไร เจ้าค่ะ หากพลาดจริงๆ คนตัวเล็กในอ้อมแขนมารดา ก็คิดจะใช้วาจาที่คนผู้นั้นอ้างว่ายังเหลือไมตรีให้มีประโยชน์ แล้วหากเขาเหลือแต่เพียงลมปากเล่า ลู่เสี่ยอิงหน้าหมอง ไม่แน่ใจในตัวบุรุษผู้นั้นแม้แต่น้อย ลิ้นบุรุษไร้กระดูกจะหวังเชื่อใจอะไรได้ สองคิ้วของเด็กหญิงขมวดแน่น จนกระทั่งล่วงรู้แผนการอันเฉียบแหลมของมารดา ดวงตากลมจึงเปล่งประกาย สองคิ้วคลายออก สองมุมปากยกสูง ยิ้มกว้างด้วยความสาแก่ใจ มารดาของนางเป็นสตรีล้ำค่า เป็นเจ้าของปัญญาอันชาญฉลาด แผนของนางแยบยลและแปลกใหม่อย่างที่ใครก็คาดไม่ถึง ศพจากหลายสุสาน ขอเพียงเป็นศพใหม่ ล้วนแต่ถูกนำขึ้นมาจนสิ้น ร่างแข็งทื่อ นำมาอาบยาคืนร่างคนละรอบก็อ่อนนุ่ม เอ็นคลายทุกศพไป นางและครอบครัวแซงว่าออกไปท่องเที่ยว บนเรือใหญ่มีคนเป็นอยู่ด้านบน มีคนตายอยู่ด้านล่าง ถึงเวลาผู้ติดตามทั้งหมดก็สละเรือใหญ่ แล้วใช้เรือเล็กแยกย้ายหนี ครั้นมืดค่ำก็เป็นงานของท่านลุงมา ใช้เลือดสัตว์หลายถัง และศพมากมายที่ถูกขนลากขึ้นมาจัดฉาก โศกนาฏกรรมสกุลมา เช่นนี้จึงสมควรเรียกได้ว่า หนามโจรยอกอก ย่อมต้องใช้โจรบง ปล่อยให้เจ้าคนสารเลวนั่นโมโหให้ตาย แล้วพวกนางก็แล่นเรือเข้าสู่แคว้นฉินอย่างสบายใจ ลู่เสวี่ยอิงยิ้มกว้างกับอิสระและโอกาสบนแผ่นดินใหม่ อาเหนียงช่างฉลาดล้ำ ลงทุนทิ้งคนแซ่ม้าไว้คอยลบรอยเท้า เช่นนี้กว่าผู้อื่นจะจับได้ พวกนางก็ไปไกลจนสุดล่าฟ้าเขียว ข้ามิได้ทำอันใดผิด คนข้าก็ไม่ได้ฆ่า ข้าเพียงแต่ให้พวกเขาขุดสุสาน ยืมร่างมาใช้ก่อนเท่านั้น อย่างไรร่างพวกนั้นก็ต้องเน่าเปื่อยอยู่แล้ว ข้าเพียงพาพวกเขาไปอาบน้ำอีกรอบเท่านั้น กระดาษเงินกระดาษทอง ข้าก็เผาให้เป็นค่าตอบแทนพวกเขาแล้ว พวกเขาอยู่ในปรภพต้องใช้เงินค่าแม่น้ำเหลือง ย่อมยินดีที่จะได้ทำการค้ากับข้า ถูกหรือไม่สีไม่ ฟังเหตุผลของมารดาที่เอ่ยออกมา ผู้เป็นบุตรก็ได้แต่ยิ้มกว้างแล้วกว้างอีก นางตัดสินใจแล้วว่าชีวิตใหม่นางจะเป็นเช่นว่านหงโต้ นางจะบิดจะงอ จะเบี้ยวจะฉลาดคดเคี้ยว ให้ได้อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งของมารดา ถึงแผ่นดินใหญ่ อาเหนียงแสนดีก็เลือกใช้เส้นทางของแคว้นฉิน อันเป็นถิ่นของอาเตีย ลู่เสี่ยอิงที่ถูกอุ้มเอาไว้มองมารดาเงียบ ที่มุมปากหยักรอยยิ้ม อาเตีย เหนียงนั้นยังมีใจให้ท่านจริงๆ ลู่เสี่ยอิงได้รู้ในตอนนี้เองว่า ตนเองนั้นยังมีพี่ชาย และพี่สาวต่างมารดาอีกหลายคน ขอทานเฒ่าผู้นั้นเล่ายังออกรถออกชาติว่า องค์ชายใหญ่มีชื่อว่าหลี่ซุ่น องค์ชายรองชื่อหลี่หมิง องค์ชายสามชื่อหลี่เหอ และองค์ชายสี่ชื่อหลี่ผิง พี่สาวอีกสองคนชื่อเหยียนเชียน และเหยียนน่า ทั้งนี้ผู้ชรายังตั้งข้อสังเกตว่า อักษรหลี่ที่ประทานให้โอรสและธิดาของห่วงช่างนั้นมีนัยแฝง หลี่คำนี้หมายถึงเหตุผล มอบให้แก่องค์ชาย วันหน้าพวกเขาต้องมีเหตุผล ส่วนองค์หญิงนั้น พระองค์ประทานคำว่าเหยียน อันหมายถึงคำพูด น่าจะเตือนว่าเป็นสตรี วันหน้าต้องระวังวาจา ตอนที่อาเหนียงรู้ว่าบุตรของตัวเองนั้นมิได้รับอักษรหลี่ไว้ในชื่อ ก็ถึงกับหน้าขาวไปทันทีทว่าลู่เสวี่ยอิงกลับเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าอาเตียผู้นั้นก็มีใจต่อมารดาอย่างล้ำลึก กระทั่งชื่อบุตรยังตั้งให้เป็นพิเศษอย่างลำเอียง เช่นนี้อนาคตนางและน้องชายย่อมต้องสว่างไสวดุจใบวาสนาของอาเหนียงแน่นอน ย่อมแน่นอน ใครต่อใครจึงเดาได้ว่าองค์ชายห้าย่อมเป็นไท่จือ หวงช่างประทานนามให้องค์ชายน้อยว่าเฟิงเหลย องค์หญิงให้ชื่อว่าเฟิงหลิง ประทานคำว่าเฟิงที่มีความหมายว่าสายลม ให้บุตรของฮองเฮาก็ชัดเจนดีอยู่แล้ว คนช่างสังเกตอธิบายเสียงดัง ฟังดูมั่นอกมั่นใจยิ่งว่าที่ตนคิดเอาไว้นั้นไม่มีทางผิดแน่ ได้ยินคำว่าเฟิง ใจของหงโต้ก็วูบยุบลงลึก ก่อนจะดีดตัวแรงเต้นรัวเร็ว ทั้งประหลาดใจและตกใจยิ่ง ที่นางและสามีเลือกคำคำเดียวกันโดยบังเอิญ เป็นนางอยากให้ลูกเป็นอิสระดุจสายลม ที่ไม่มีวันถูกจับต้อง แล้วเขาเล่า คำว่าเฟิงไม่เห็นจะดีกว่าคำว่าหลี่ตรงไหนเลย เหตุผลย่อมดีกว่าลมที่ไม่มีอะไรไม่ใช่หรือท่านลุง ตาเฒ่ามองเจ้าหนุ่มข้างตัวตาขวาง แล้วตวาดประโยคเดิม เจ้าโง่ ชี้นิ้วเหี่ยวๆเหมือนกิ่งไม้แห้ง จิ้มหน้าผากของสือคังอย่างเคืองๆ ปากก็ว่า มีเหตุก็มีผล มีความดีก็มีผล ให้ได้รับความชอบ มีผิดก็มีเหตุ ให้ต้องรับโทษ แล้วเจ้าเห็นลมพัดกิ่งไม้ตกใส่จวนแม่ทัพ ต้องรับโทษหรือไม่ เห็นลมที่พัดพายุมา ถูกจับกุมบ้างไหม ลมพัดสิ่งดีๆมา เจ้าได้แต่ขอบคุณ ลมพัดความเดือดร้อนมา เจ้าก็ได้แต่ก้มหน้ารับ บนโลกนี้นอกจากห่วงช่างจะเป็นดั่งมังกรแล้ว ลมก็ไม่ต่างกัน กระดิ่งที่มีลม หมายถึงองค์หญิงที่มีห่วงช่างคอยดูแล นางหัวเราะเสียงดังดั่งกระดิ่งได้ เพราะมีลมพัดอยู่รอบกาย เข้าใจหรือยัง คนว่าจิ้มหน้าผากทึ่มทื่ออย่างไม่พอใจ ทำไมจึงโง่เช่นนี้ หงโต้เผลอกลั้นใจ มิเพียงใช้คำว่าเฟิงเหมือนกันเท่านั้น ในอีกแง่หนึ่งของความหมาย เขาก็ตีไว้เช่นเดียวกับนาง เลี่ยงประกาศศักดาด้วยคำว่าหลง เลี่ยงคำชัดเช่นหยาง เลี่ยงเหวิน แล้วใช้คำที่เรียบง่ายยิ่ง เช่นเฟิงแทน ที่แท้คนผู้นั้นได้กลายเป็นหนอนในท้องนางไปแล้วใช่หรือไม่ที่สุดถามไปถามมา ลู่เสวี่ยอิงและคณะเดินทาง จึงได้รู้ว่าผู้ชราแสนรู้ผู้นี้ แท้จริงแล้วเคยเป็นถึงอดีตพ่อบ้านหมอหลวงสกุลกัว แต่เพราะฮองเฮาทัวจึงต้องโทษกักขัง สกุลกัวถึงคราวตกต่ำ บ่าวไพร่จึงถูกไล่ออกมา เพื่อรักษาคนในเอาไว้ ท่านป้าสีไหวพริบดียิ่ง ทันทีที่รู้เช่นนั้น ก็ใช้จดหมายฉบับหนึ่ง หลอกให้อดีตพ่อบ้านสกุลกัว ไปจวนมหาเสนาบดีสกุลเผิง เมื่อถึงที่นั่น ผู้ส่งจดหมายก็จะถูกรับเลี้ยงไว้ ทดแทนที่มาตกกระกำลำบาก เพราะมารดาของแผ่นดิน ขอบใจเจ้า หงโต้เห็นตาเฒ่าเก็บจดหมาย แล้วเดินออกตรงไปยังประตูเมืองอย่างกระตือรือร้น ก็หันกลับมาขอบใจอดีตนางกำนันสาวที่เข้าใจนาง ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ สีเหมยยิ้มที่มุมปาก แต่เท่าเมื่อครู่ก็ใช่จะเลวร้ายอะไร ฝากให้สกุลเผิงเลี้ยงไว้สักปาก ก็ไม่ได้เปลืองอะไรเจ้าค่ะ ที่จริง เรื่องโกลาหลทั้งหมดล้วนมาจากนางทั้งนั้น เป็นเพราะวันนั้นนางเห็นแก่องค์ชาย ฮองเฮาจะตายนางไม่สนใจ ต้องการเพียงซื้อเวลาให้องค์ชายนอนสบาย ในครันให้นานที่สุดเท่านั้น บีบให้หมอกัวต้องนำวิธีบ้าบิ่นเช่นนี้ออกมาใช้ เป็นนางทั้งนั้น ผู้อื่นไม่รู้ แต่นางรู้ดีแก่ใจ เดินทางรอนแรมไม่กี่วัน ก็ถึงชายแดนแคว้นฉิน ใช้เส้นทางแคว้นฉินเลี่ยงสามี ตัวเขาเองก็คงคาดไม่ถึงว่านางจะกล้า หงโต้มองสมรภูมิรบ ที่ในอดีตเขาและนางเคยปะทะกันสมัยยังเยาว์ หลุมบ่อแอ่งกระทะคูคลอง ล้วนแต่สงบศึกสองแคว้นจนวันนี้ เด็กผู้ใหญ่พากันเดินทางข้ามแคว้นโดยปลอดภัย ถึงประตูเมืองเย่ได้ ทุกคนก็ยิ้มออก หงโต้ลูบกำแพงประตู ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ลู่เสี่ยอิงมองไปรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจ รู้สึกเสียดายเวลานัก ชาติที่แล้วโง่เง่า เอาแต่ใช้สองตาเฝ้าหาสามี จนพลาดสิ่งดีๆไปตั้งมากมาย ชาตินี้นางจะไม่งมงายในรักอีกแล้ว เหนียงเจ้าคะ ลูกหิวแล้วเจ้าค่ะ เห็นมารดาเศร้าหมอง ทำท่าจะน้ำตารื้นตก ว่านอีจึงเรียกความสนใจของนาง ได้ยินว่าลูกหิว หงโต้ก็พลันได้สติ ใช้มือขวาจูงมือลูกสาวมาเอาใจ เดี๋ยวเหนียงหาอะไรให้เจ้ากิน ข้าก็หิว น้องชายเห็นพี่สาวได้รับการใส่ใจ ก็ทิ้งมือสีเมย วิ่งไปจับมือของอาเหนียงทันที ข้าอยากกินเสี่ยวหลงเป้า ผู้เป็นมารดา สองมือจูงลูกไปข้างหน้า ตอบอย่างเริงร่าว่า ได้กินเสี่ยวหลงเปากัน สิ้นเวรสิ้นกรรมอะไรกันน้องหญิง หน้าตีจริงพูดอะไรเช่นนี้ ข้ารักเพียงเจ้าผู้อื่นนั้นรู้ดี ยังกล้าหนีข้าตามพบจับกดเตียง แคว้นเฉาเป็นบ้านเกิดของนาง ว่านหงโต้รู้ตัวดีว่ากำลังทำเรื่องเสี่ยงอันตรายอยู่ไม่น้อย กลับบ้านครั้งนี้ไม่แน่ว่าจะหนีหูตาของสามีได้พ้น เคราะห์ร้ายไม่ระวังอาจได้พบกันก็เป็นได้ และหากเป็นเช่นนั้นจริง มิสู้คลายความจริงออกมาให้บุตรรู้ไว้บ้าง เมื่อคิดได้เช่นนี้ หงโต้จึงยอมออกปากให้ลูกทั้งสองรู้ความจริงว่าที่แท้แล้วอาเตียของพวกเขายังไม่ตาย เช่นนั้นแล้วอาเตียไม่ดีอย่างไร เหนียงจึงออกจากบ้านมา ยามเกิดลู่เสี่ยอิงได้ยินทุกสิ่ง ยามเติบโตนางรับรู้ทุกอย่าง นางย่อมกระจ่างใจดีตั้งแต่ต้นแล้ว ถึงฐานะที่แท้จริงของเหนียง และตัวพวกนางพี่น้อง หากแต่ไม่รู้จริงๆว่าเหตุใดเหนียงจึงอุ้มท้องหนีออกจากวังมาเช่นนี้ ทั้งที่นั่งเป็นฮองเฮา เป็นนายของวังหลัง ชี้นิ้วเหล่าสนมไม่อาจขัด คำสั่งสนมไม่อาจขืน แล้วเหตุใดจึงพาลูกหนีมา ลูกสาวถามถึงเรื่องที่เตียไม่ดี หงโต้ก็ได้แต่ถอนหายใจเฮ้อเฮ้อ สุดท้ายก็ตัดสินใจเล่าให้ลูกทั้งสองฟัง เดิมทีเหนียงก็ยอมรับชะตาแล้วว่าต้องอยู่กับเตียพวกเจ้าไปเช่นนั้น หนึ่งเมียเอกต้องอยู่ร่วมกับเมียรองมากมาย หากกล่าวว่าเมียรองสามพัน บุตรชายหญิงย่อมเดาฐานะบิดาของพวกเขาได้แน่ หงโต้จึงเลี่ยงเสีย เหนียงที่พวกเจ้าเห็นนี้ แท้จริงแล้วใจแคบยิ่ง ไม่พร้อมและไม่เคยอยากแบ่งอาเตียของพวกเจ้าให้กับใคร ยิ่งเห็นพวกนาง ใจของเหนียงก็ยิ่งเจ็บปวด ยามนั้นเหนียงตั้งท้องพวกเจ้า เห็นพวกเมียรองก็พานจะกินอะไรไม่ลง จึงกลับบ้านเก่าไปพักรักษาท้อง ใครจะรู้เมียรองของเตี่ยพวกเจ้าจะตามมา ถามถึงเรื่องเก่า ให้เหนียงโมโหจนตกเลือด คนผู้หนึ่งใช้คำว่าเรื่องเก่ากับคำทำนายที่พลิกชีวิตนาง อาการของเหนียงสาหัสยังไม่เท่าอาการครึ่งเป็นครึ่งตายของพวกเจ้า พอท่านลุงรู้จึงเข้ามาช่วย เมื่อปลอดภัย เหนียงจึงเลยตามเลย ไม่กลับบ้าน เลี้ยงพวกเจ้าสองคนมาเช่นนี้ ตั้งใจว่าวันใดที่พวกเจ้าพี่น้องอยากพบอาเตีย เหนียงจะให้คนไปส่ง หงโต้ลูบเรือนผมของลูกทั้งสองอย่างแสนรัก นางถอนหายใจคราหนึ่ง แล้วเอ่ยเตือนเสียงหนักแน่นว่า แต่จงจำไว้ให้ดี บ้านของเตี่ยพวกเจ้านั้นกลับไปได้ แต่กลับมาหาเหนียงอีกไม่ได้เฟิงหว่าได้ยินเรื่องบิดาก็หูผึ่ง ในขณะที่เสี่ยอิงมองมารดาด้วยดวงตาเป็นประกาย รู้ว่ามารดาเล่าความจริง หากแต่ก็ได้กลิ่นกลลวงมาแต่ไกลเช่นกัน และจงรู้ไว้ พวกเจ้ามิใช่สองพี่น้อง ก่อนเหนียงออกจากบ้านมา พวกเจ้ามีพี่ชายแล้วถึงสี่คน มีพี่สาวอีกสองคน ไม่รู้ว่าห้าปีผ่านมา เตี่ยของพวกเจ้าจะมีพี่น้องให้พวกเจ้าเพิ่มอีกกี่คน หงโต้เป็นมารดา คลอดและเลี้ยงพวกเขามาอย่างลำบากยากเย็น เรื่องที่จะยกลูกคืนให้สามีง่ายๆนั้น ฝันไปเถิด เล่าให้ฟังถึงเรื่องดี แล้วขู่ด้วยเรื่องร้าย หากอยากอยู่กับบิดา ก็ต้องรบราชิงตี กับพี่น้องต่างแม่ เสี่ยอิงนับถือท่าน มารดากล่าวถึงขั้นนี้ คนสติดีๆที่ไหน ยังอยากจะกลับไปหาอาเตียคนนั้นอีก หากนางเป็นเด็กไร้เดียงสาจริงๆ คงจะเชื่อมารดาสนิทใจไปแล้ว เคราะห์ดีที่สวรรค์ยังเหลือความเมตตาให้นาง ไว้เท่าทันอาเหนียงผู้นี้อยู่บ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า ยิ่งฟัง เฟิงหว่าก็ยิ่งไร้คำพูด เข้าใจสิ่งที่เหนียงกล่าวมาทุกคำ เขาเป็นลูกชายคนเดียวของเหนียง แต่จะกลายเป็นเพียงหนึ่งในลูกชายของเตีย เมื่อเขากลับบ้าน จะไม่ใช่หนึ่งเดียวที่สำคัญที่สุดอีกต่อไป เช่นนั้นจะกลับไปทำไม เช่นนั้น เตียก็ไม่ได้อยากให้เหนียงสิเจ้าคะ รู้ทั้งรู้ แต่เสี่ยอิงก็ยังแซงถาม เพื่อให้มารดาได้ตอบ ให้น้องชายได้เข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริง อาเหนียงผู้นี้ น้องชายนางถามถึงอาเตียทีไร แปดในสิบล้วนบอกว่าบิดาอยากให้อาเหนียงทั้งสิ้น หงโต้คีบเสี่ยวหลงเปาเข้าปากไป พลางชำเลืองมองบุตรสาวไปพลาง ที่อ่อนแอก็ว่านหวี ที่แข็งแกร่งก็ว่านหวี กลืนอาหารลงท้อง ก็ล้างปากด้วยชาสองอึก จึงเปิดปากบอกเจ้าตัวน้อย เป็นเช่นนั้นจริง เตี่ยของเจ้าไม่ได้หย่าให้เหนียง แต่เราแยกกันอยู่มาห้าปีแล้ว ไม่หย่าก็เหมือนหย่า เจ้าปลาน้อยของเหนียงจงฟังคำให้ดี เกิดเป็นสตรีนั้นมิใช่จะไร้ค่า ขอเพียงเจ้ามีวิชาความรู้ มีความคิดความอ่าน เจ้าก็จะไม่ด้อยกว่าผู้ใด ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแต่สามี ไม่จำเป็นต้องทน หากเจ้าไม่พอใจ เป็นเช่นนี้ เป็นเช่นเหนียง ดีหรือไม่ แม้คำสอนของมารดาออกจะผิดประเพณีไปอยู่บ้าง แต่มีคำไหนบ้างที่ไม่จริง ก็มิใช่มารดามีความรู้ มีความคิดความอ่านหรอกหรือ สกุลหม่าจึงร่ำรวย ท่านลุงยังยอมรับว่าสกุลหม่ามีวันนี้ได้เพราะน้องสาว เหนียงเบื่อเมียรองจึงออกจากบ้าน ไม่พึ่งพาอาศัยอาเตีย ไม่ต้องกล้ำกลืนฝืนทน เช่นนี้จะไม่ดีได้อย่างไร ลู่เสี่ยอิงเข้าใจดีว่าเมียเอกนั้นชังน้ำหน้าเมียรองเช่นนางอย่างไร แต่นางก็จำต้องฝืนทนอยู่ในตำหนักเช่นนั้น เพราะไร้ที่พึ่ง เป็นของชายผู้หนึ่งแล้ว เรื่องจะก้าวขาออกจากบ้านเพราะสุดจะทนนั้น ไม่มีผู้ใดสั่งสอน สามีเป็นดั่งผืนฟ้าแล้วอย่างไร สุดท้ายนางก็ต้องตายอนาถเพราะผืนฟ้าที่คับแคบ เหนียงกล่าวถูกทุกคำเจ้าค่ะ ว่านอีจะจำคำเหนียงไว้ให้ดีเจ้าค่ะ นางไม่อยากเป็นผู้แพ้ที่น่าสงสารอีกแล้ว นางอยากจะเป็นเหมือนมารดาคนนี้ จะเติบใหญ่เป็นกิ่งหลิวที่งดงาม และคมกริบเช่นเหนียง มารดาสอนพี่สาวให้ผิดประเพณี แต่เฟิงหวาก็จนใจจะคัดค้าน แต่เดิมมารดาก็ไม่เหมือนผู้ใด ประเพณีกฎระเบียบล้วนแต่มีไว้ในหนังสือ นางไม่สนใจนำมาใช้ วันนี้ชักนำบุตรสาวตัวเองให้เป็นไปตามกัน เขาผู้เป็นทั้งบุตรและน้องชาย ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรม จะชั่วจะดีอย่างไร วันหน้าต้องปกป้องพวกนางสองคนให้เต็มที่ เฮ้อ พวกนางลงโคลนแน่ เขาแค่ต้องเตรียมน้ำให้มากหน่อยก็เท่านั้น เอาล่ะ เช่นนั้นเราก็กินข้าวกันเถิด เดี๋ยวเหนียงมีงานให้พวกเจ้าทำ ได้ยินว่ามารดามีงานจะให้ทำ เสี่ยอิงก็ชะงักไปเล็กน้อย นึกกลัวใจอาเหนียงยิ่ง แต่ไหนแต่ไรมา นางไม่เคยไหว้วานบุตร วันนี้เอ่ยปาก เกรงว่าจะเป็นเรื่องเดือดร้อนเสียมากกว่า ลูกเอ๋ยจงช่วยมารดาสักครั้ง ไว้วันหลังอาเหนียงจะใช้ให้ มีอาเตียเป็นคนชั่วจงระวังไว้ จงเร่งไปปูเสื่อค้าขายกัน งานที่มารดาบอกให้กินให้มากๆหน่อย จะได้มีแรงทำนั้น ทำเอาเฟิงหว่าหน้ายู่ สองเข่าน้อยคุกบนเสื่อขาดขาด สวมเสื้อผ้าขอทานวันก่อน ซึ่งยังไม่ได้ซัก ส่งกลิ่นเหม็นอับจนเด็กชายคิ้วเกร็ง เหลือบตาไปด้านข้าง เห็นพี่สาวคุกเข่าอยู่ใกล้กัน ด้วยสภาพไม่แตกต่าง เขาก็ยิ่งหน้าบึ้งตึง จำใจอย่างยิ่งต้องมาตกต่ำเช่นนี้มารดาบอกว่าอาเตียส่งคนมาตามหาพวกเขาอยู่ กล่าวว่าพาพวกเขาพี่น้องมาแคว้นเชา ก็เพื่อจะได้มาพบครอบครัวของท่าน เขาจะได้พบท่านตาท่านยาย จะได้พบท่านลุงที่เป็นทหารทั้งเจ็ด แต่ก่อนหน้านั้น เขาและพี่สาวจะต้องช่วยเหนียงทุ่นแรง หาวิธีเข้าจวนแม่ทัพ โดยไม่เป็นที่ผิดสังเกต หนึ่งวันขายไม่ออก สองวันขายไม่ได้ สามวัน นี่ก็เข้าวันที่สามแล้ว เฟิงหวารับมือกับคำว่าพ่ายแพ้ได้ไม่ดีนัก สีหน้าจึงยิ่งหดหู่ ลู่เสี่ยอิงที่คุกเข่าเคียงข้างน้องชายมาสองวัน เห็นหน้าเขาเป็นเช่นนั้น จึงเอื้อมมือไปจับกับเฟิงหวา เห็นเขาหันมานางก็ยิ้มให้กำลังใจ มองประโยคบนกระดาษตรงหน้าอย่างรับไม่ได้ แล้วถอนหายใจเฮือก กลั้นอาสาน้องชาย ทั้งที่ใจไม่อยากสักนิดว่า
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ